สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในคลิป 3 random games นั่นเอง ซึ่งพี่แป้งนะคะก็จะรวบรวมเกมน่าสนใจถึง 3 เกมด้วยกัน มารวมกันอยู่ในคลิปนี้เลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันที่เกมแรกเลยดีกว่าค่ะ บ้านสยองขวัญ Village Property งั้นพ่อแม่ไปก่อนนะ ดูแลบ้านดีๆ อย่าลืมปิดไฟแล้วก็ล็อกประตูด้วยนะจ๊ะ เจอกันวันจันทร์จ้า See ya เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปนอนกันก่อน แต่ก่อนจะนอนสำรวจที่บ้านหน่อยดีกว่า ว่าแม่เนี่ยเตรียมอะไรให้เราไว้บ้างไหมนะ บรรยากาศในบ้านใหม่เนี่ยช่างดีจริงๆเลย ติดกับภูเขาไฟฟูจิด้วยล่ะ ฮึบ นี่ก็จะเป็นห้องครัวของฉันเอง มีภาพฉันกับแม่ที่ถ่ายกันตอนประมาณป.2 แล้วก็มีภาพวาดรูปแรก โอ้ยแต่ก่อนเนี่ยวาดเป็นขี้ก้างอยู่เลยนะเนี่ย บ้านของเราเนี่ยดูอบอุ่นเหลือเกิน แต่ว่าแม่มีอะไรให้เรากินไหมนะ ปึ๊บ โอ้โห ว้าว น้ำผลไม้ยี่ห้อที่ฉันชอบ นี่เป็นน้ำสตรอเบอรี่สุดพิเศษ และแถมยังมีไข่ไก่เอาไว้ทำไข่เจียว เค้กวันเกิดล่วงหน้า แล้วก็ อุ้ย นี่มันสลัดผักของโปรดของแม่เลยนี่นา แอบจิกกินสักอันหนึ่งดีกว่า มีดพร้อมที่ล้างจานพร้อม ไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมาทำกินแล้วกัน ไหนดูสิ ห้องต่อไปเป็นห้องอะไรกันนะ แป้งชอบเกมนี้มากเลยอ่ะเพื่อนๆ มันมีความแบบเป็นแรงเงาคล้ายๆกับเวลาเราอ่านหนังสือการ์ตูนเลยนะเนี่ย มีโทรศัพท์ด้วย เผื่อว่ามีเหตุด่วนเหตุร้ายจะได้โทรหาตำรวจได้ทัน โอเค ไปนอนดีกว่า เฮ้ยเริ่มง่วงของจริงแล้วนะเนี่ย ห้องนอนของเราน่าจะอยู่ชั้นบนนะ ฮึบ 1 2 3ฮึบไปเลย ไป เฮ้ย เขาว่ากันว่าถ้ายิ่งเราปิดไฟมืดเนี่ยดวงวิญญาณจะเห็นเราได้ชัดขึ้น โห ด้านบนตรงนี้มีกระจกบานใหญ่เชียวละดูสิวันนี้ดาวเยอะซะด้วย บรรยากาศดีเหมาะที่จะนอนดู Netflix อะเนาะ เอ๊ะ นั่นมันอะไรกันอะ เหมือนมีใครบางคนแอบอยู่หลังพุ่มไม้เลย สวัสดีนั่นคุณเป็นใครเหรอ มาทำอะไรแถวบ้านผมน่ะ มีอะไรให้ช่วยไหมครับ เฮ้ยโรคจิตชะมัดเลย สงสัยพรุ่งนี้จะต้องโทรไปบอกตำรวจแล้ว มี stalker ไปอยู่แถวบ้านแล้วด้วย น่าขนลุก แล้ว ห้องนอนเราห้องไหนกันเนี่ย ห้องนี้เหรอ ห้องนี้มืดสนิทเลย ปิดก่อนปิดก่อน ไม่น่าใช่ห้องนี้ละ หรือว่าจะเป็นห้องนี้ โอเค ห้องนี้แหละ เอาล่ะถึงเวลาปิดไฟ งั้นราตรีสวัสดิ์นะ โอ้ย ไปนะเอ้ย นั่นใครครับ เฮ้ยมีเสียงเคาะประตูด้วยเฮ้ย นี่ นั่นแกเป็นใครนะ ฮัลโหล ไม่มีใครเลยนี่นะ อุ้ย ไม่ใช่ห้องเราแต่เป็นห้องด้านล่างต่างหาก เสียงของเราเริ่มดังขึ้นนี่ ใครกันนะ ผู้หญิงคนนั้นหายไปจากต้นไม้แล้วแฮะ เฮ้ยถ้าแกจะเล่นแผลงๆแล้วก็ฉันเรียกตำรวจจริงๆนะเฟยโอ้โห มันขอแรงขึ้น เข้าใจแล้วนะถ้าขอแรงขนาดนี้นะเดี๋ยวประตูบ้านจะก็พังพอดี เฮ้ยใจเย็นใจเย็นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นั่นใครกันเนี่ย
พ่อเองลูก เปิดประตูให้พ่อหน่อย แม่กลับมาแล้วจ้า
เฮ้ยอย่ามาล้อเล่นนะพ่อแม่ฉันไม่ได้เสียอย่างนั้นตั้งหน่อย แกเป็นใครกันแน่เนี่ยฮะเฮ้ย เฮ้ย นั่นมันอะไรกันเนี่ย โอ้ยปากของมันยาวถึงใบหูส่วนตัวของมันเนี่ยใหญ่กว่าประตูบ้านฉันซะอีกไม่ได้การแล้วเราจะอยู่แบบนี้ไม่ได้โทรเรียกตำรวจเราต้องโทรเรียกตำรวจก่อน เฮ้ย ฮัลโหลฮัลโหลนั่นสถานีตำรวจเหรอครับฮัลโหล ฮัลโหล เอ้า อยู่ดีๆก็ตัดสายทิ้งเฉยเลยอะ ไม่ได้การแล้วฉันต้องขึ้นไปบนบ้านให้เร็วที่สุดและขังตัวเองอยู่ในห้องนั้นน่าจะปลอดภัยกว่าและตอนเช้าเราจะได้ไปตามคนมาช่วยฮึบเอ๊ะ โอเคล็อกประตู โอ้ย เฮ้ย เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ นั่นมันอะไรเอ้ย โอ้โห มันมาถึงห้องนอน
ทำไมทำสีหน้าน่ากลัวขนาดนั้นล่ะ
นี่แกเป็นบ้าเหรอ ดูเหมือนว่ามันจะไม่ชอบมาพากลฉันต้องหาบางอย่างมาป้องกันตัวเองเฮ้ย เสียงอะไรอะ เสียงคล้ายๆกับมีอะไรบางอย่างเดินอยู่รอบๆบ้านเรา โอ้โห ชัดเลย ก่อนหน้านั้นมันอยู่ที่ต้นไม้แล้วมันก็มาที่หน้าต่างมาที่ประตูตอนนี้มันเข้ามาในบ้านของฉันแล้ว เปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อน โอ้ย งั้นของที่น่าจะป้องกันตัวเราได้ก็น่าจะเป็นสิ่งนี้แหละมีดเฮ้ยมันเข้ามาแล้วเฮ้ย มันเข้ามาแล้วเฮ้ย ตีเปิดประตูเปิดไฟไปนี่ไอ้ผีบ้า ไอ้ผีบ้า แก เอ้า หายไปไหนแล้ววะ ไม่เอานะโอ้ยมันเปิดเอาของในตู้เย็นไปด้วยอะ โอ้มีของหายไปสักประมาณ 1-2 ชิ้นมันแอบอยู่ในนี้หรือเปล่า ฉันว่ามันต้องอยู่ในตู้ในชั้นในไหนสักที่หนึ่งเราต้องคอยระวังให้ดีๆ เสียงมันเหมือนอยู่ข้างบนบ้านเลย เฮ้ย มาจะปัดจะมวยก็มาเลย ผีเอ้ย ตอนนี้แหละ เรามีอาวุธครบมือแล้วค่ะทุกคน มันอยู่ที่ไหน อยู่ในห้องหรือเปล่า เอ๊ะ ได้ยินเสียงลมหายใจแผ่วเบา อยู่ในห้องนี้ แล้วมันทำอะไรอยู่อะ เหมือนมันกำลังคายอะไรบางอย่าง เฮ้ย ฉันรู้ว่าแกอยู่ในนี้ เฮ้ย กระจกก็แตก นั่นแกทำอะไรกับบ้านฉันกันเนี่ย ขอดูหน้าแกหน่อยสิ โอ้โห นี่ไง เสียงที่เหมือนกับมันคายอะไรออก มันถอดร่างของมันมานี่นะ และแถมไอ้เจ้านี่มันถือมีดอยู่ด้วย แกต้องการอะไรจากฉันกันแน่
เราได้ยึดที่นี่ไว้หมดแล้ว มันอยู่ภายใต้การควบคุมของฉัน แกกำจัดฉันไม่ได้หรอก และก็อย่ามัวเสียเวลากับมีดนั้นอยู่เลย ให้ฉันอยู่ที่นี่ และเป็นหนึ่งเดียวกับฉัน ช่วยฉันได้เติบโตขึ้นอีกครั้ง
โอ้ย เมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมล่ะว่ามันเนี่ยทำร้ายเด็กมัธยมคนนั้นนะคะ โดยการปาดคอแล้วก็เอาหัวเนี่ยใส่เข้าไป และเราก็น่าจะโดนแบบเดียวกันเหมือนกัน นี่เป็นแค่เกมแรกเท่านั้น เดี๋ยวไปดูที่เกมต่อไปกันเลยค่ะ มาดูเกมต่อไปกันดีกว่าค่ะ เกมนี้มีชื่อว่า Five Nights Among Us โอ้โห ไอ้เจ้าฆาตกรเนี่ยอยากจะลองเปลี่ยนแนวเกมดูบ้างและดูเหมือนว่าเราได้รับการจ้างนะคะมาจากครูเมทคนอื่นๆ ให้ไปตรวจตาในห้องกล้องวงจรปิด เพื่อดูว่าคนไหนคือฆาตกรกันแน่ เรื่องราวเริ่มน่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันเลยค่ะ ไป เฮ้ย มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ฮัลโหล ฮัลโหล เอาวันนี้เจ้าครูเมธมาตามเวลานัดเป๊ะๆเลยสินะ ฉันอยากให้นายดูกล้องวงจรปิดให้หน่อย ห้องโถง มีห้องด้านบนของห้องเครื่อง ห้อง cafeteria รูระบายอากาศ มีห้อง storeroom แล้วก็มีห้องพวกอิเล็กทรอนิกส์ ดูเหมือนว่าเจ้า Among Us ตัวที่เป็นฆาตกร ตอนนี้มันอยู่ในห้องมืดด้วย โอ้โห มันอยู่ในห้องเครื่องห้องมืด ปิดไว้ก่อนแล้วกัน ฉันกลัว ถ้าเกิดว่ามันมาแล้วก็ ให้ทำยังไงดี ไป ใครจะเอมัน หวัดดีเฮ้ย ออกไปสิเฟยแกนะแก ห้ามมาแถวนี้เด็ดขาด เจ้านั่นอยากจะแทงนายเต็มแก่แล้วยังไงก็ระวังตัวด้วยล่ะ ขอให้โชคดี พระเจ้า ฉันไม่สามารถทำอะไรได้เลย ตอนนี้มีพลัง power อยู่ประมาณ 90 เอ้ย โอ้โห มันไม่พอใจอะไรกันเนี่ย ดูเหมือนว่ามันจะพังประตูเราด้วย จากห้องที่มันอยู่เมื่อกี้คือ hallway มันน่าจะขึ้นไปแถวแถว upper หรือเปล่า หรือว่า lower lower ไม่มีค่ะ นั่นไง มันมาที่ห้อง electric เฮ้ยไม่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 อย่าบอกนะว่าแกจะเข้ามาในรูระบายอากาศอะ เรายังจับตามองมันอยู่ หัวหน้าครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าเจ้านี่กำลังวางแผนทำอะไรบางอย่างอยู่ครับ ยังไงจับตามองให้ดีๆ พวกเรายังทำงานเอาสวยแล้วไง เฮ้ย เฮ้ย มันอยู่ดีๆหรือเปล่า โอเค เฮ้ย โอ้โห มันทุบกำแพงหลายรอบมากเลยเนี่ย ไม่ได้นะ นาหายไปอีกแล้ว เฮ้ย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 สีแดงกำลังวางแผนเช่นเคย ส่วนสีฟ้า ไม่ได้อยู่หน้าประตู มันแบ่งหน้าที่กันนะเนี่ย ตัวหนึ่งจะมาพังประตูฝั่งนี้ อีกตัวเฮ้ย อีกตัวหนึ่งพังรูระบายอากาศ เฮ้ย มีคนกดเอาออกซิเจนออก โอ๊ย หายใจไม่ออกแล้ว โอ้ มันมาแล้ว มันมาแล้วทุกคน ไม่นะ ออกซิเจนก็ต้องหายใจ ไอตัวนี้ก็จะเข้ามา แกออกไปเลย แกแย่งออกซิเจนฉันเต็มที เราเปิดไฟทิ้งไว้แบบนี้ มันคงจะโอเคใช่ไหม ออกไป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  เอาแล้ว ตัวสีแดงเริ่มบุกแล้ว มันมาที่ห้อง lower ค่ะ และมันเป็นทางที่จะเชื่อมมาที่ห้องควบคุมของเรา สีฟ้าอยู่ที่ไหน สีฟ้า ฮึบ ยังคงอยู่ที่ห้อง cafeteria สีแดงหายไป อย่าบอกว่า โอ้โห มันพลังงานจะหมดแล้ว เกมนี้มีชื่อว่า Walk โหยบรรยากาศในเกมที่ดูขนลุกมากๆค่ะ และดูตรงบันไดข้างๆนั่นสิ เพื่อนๆอาจจะมองไม่ค่อยออกกัน แต่จากสายตาแล้วเนี่ย แป้งรู้สึกว่าเหมือนมีใครบางคนกำลังเกาะแล้วก็มองดูเราอย่างสยดสยองอยู่ งั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ ไป สายแล้ว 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 โหยไม่ใช่ว่าเดินไปโรงเรียนสายหรอกนะ แต่ว่ากลับบ้านสายต่างหากล่ะ เราจะรับบทเป็นเด็กประถมคนหนึ่งที่กำลังเดินทางกลับบ้านอย่างนั้นเหรอ เอ้ยรีบไอ้โอ้ยเสียงนกก็ดังเหลือเกิน ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วก่อนที่แม่จะด่า เฮ้ ร้านป้าแช่มขายอาหารไทยไม่เปิดด้วยนี่นา แล้วเย็นนี้จะกินอะไรดีล่ะเนี่ย โอ้ยหิวชะมัดเลย ไปไปไปชิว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  เฮ้ยขวางทางเดินของฉัน เดี๋ยวก็ตีซะเลยดิ และทางกลับบ้านไปทางไหนกันเนี่ย โอ้โห คุณลุงชื้นมาจอดรถไว้ตรงนี้อีกแล้วสินะ ช่างเป็นรถที่คันใหญ่จริงๆ เห็นบอกว่าวันเสาร์นี้จะพาไปเที่ยวทะเลด้วย เยี่ยม ดีใจจังเลย เฮ้ย ซ่อนตัว เฮ้ยเฮ้ยเหมือนมีใครกำลังจะมาเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอบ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 อึ๊บ
เด็กที่กลับบ้านสาย จะต้องโดนทำโทษ
เหมือนเป็นบทสวดแปลกๆมาพร้อมกับชายคนหนึ่งที่สวมชุดเหมือนแม่ชีเลยและแถมหน้าของเขายังดูขาวมากๆอีกด้วย ไม่น่าล่ะเกมนี้ถึงชื่อว่า Walk หน้า Walk เชียว <laughs> เราสังเกตเห็นอะไรบางอย่างตรงนี้มีของให้เราเก็บด้วย ฮึบ <laughs> เป็นเหรียญ100 เยนโอเคได้เหรียญมาละ น่าจะเอาไว้ใช้ทำมันเอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยสวยแล้วไงเหมือนมันเดินตรงเข้ามาในรถ
เด็กๆฉันต้องการกินเด็กๆ
เฮ้ย โอ้โหมันไปหยุดอยู่หน้ารถตู้พอดี เหมือนแปลกๆแฮะ ตัวของมันดูหงิกๆงอๆมันจะเดินไปทางซอย2นะ ข้างๆกับเซเว่นเลย โอเคเมื่อกี้เราเห็นว่ามันเดินไปทางขวาได้ งั้นจังหวะนี้แหละ ถึงเวลาการหลบหนี Let's go เฮ้ยอยู่ตรงนี้ต่อไม่ได้แล้วรีบไปที่อื่นกันเถอะ ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ยโอ้โห มีตัวอะไรหล่นลงมา ปลาหล่นลงมาจากฟ้านี่มันปลาบินเฮ้ยโอ้ยดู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  เป็นอะไรไหมเป็นอะไรไหมเหยียบปลาเหยียบปลาเฮ้ย ดูเหมือนว่าตรงนี้เนี่ยจะมีทางให้เราไปด้วยนะตรงนั้นอาจจะเป็นบ้านของเราก็ได้ค่ะทุกคนไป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  และภายในตู้กดน้ำนี้มีกุญแจอะไรบางอย่างฝังอยู่ในกล่องนมแถมยังต้องใช้เงิน200 เยนเมื่อกี้เราเก็บมาได้แค่100 เยนเองนี่นา เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเป็นกุญแจบ้านฉันน่ะใครมันเอาไปไว้ตรงนั้นกัน รีบไปเถอะ ไหนๆก็ไหนๆละเดินตามมันไปแล้วกัน ฮึบ ถึงเวลาที่เราจะไปดูแมปต่อไปแล้วนะคะ เมื่อกี้รู้สึกว่ามันจะยืนอยู่แถวๆนี้ด้วยนะ เอ๊ะมันกำลังมองอะไรอยู่หรือแถวๆนั้นคือสนามเลี้ยงเด็ก ถ้าเป็นสนามเด็กเล่นแล้วก็ ฉันว่ามันคงกำลังเล็งหาอาหารอยู่แน่ เอาล่ะเจอแล้ว เฮ้ยที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยแฮะ ตรงนี้เฮ้ยตรงนี้มีกุญแจ โอเคเข้าใจแล้วถ้าเกิดว่าเราหาเหรียญได้แล้วก็เราจะได้เอ้า นี่ไงเหรียญ100 เยนอยู่ตรงนี้นั่นเอง มันง่ายอะไรขนาดนี้ล่ะเนี่ย มีเหรียญแล้ว ที่เหลือก็แค่กลับไปเพื่อที่จะไปที่ตู้อ้าว โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ เฮ้ย เราจะรอดไหมเนี่ย เอ้ยเดี๋ยว อึ๊บ แอบก่อนแอบก่อน มาทำไมตรงนี้ล่ะเนี่ย ขนาดเราแอบข้างหลังตรงนั้นมันยังเห็นเลยแต่ถ้าเราแอบตรงนี้มันจะไม่เห็นเหรอ สายตาของมันนั้น ยังไม่มองยังไม่มอง ถึงเวลาการ จุกขั้นเทพ ไปแล้วจ้านายจ๋า เอาละได้เงิน200เหรียญพอดีฮึบได้กุญแจมา ครบ เสร็จสับ ไป เจ้านั่นยังไม่มา เจ้านั่นเนี่ยกินคนขับรถของเราไปแล้วแน่ๆเลย ฉันจำได้ว่าคุณลุงชื้นมักจะอยู่ที่รถตลอดเวลาแต่วันนี้เขาไม่อยู่ แถมกุญแจรถยังเสียบคารถอยู่เลย รีบไปเปิดกุญแจบ้านดีกว่า มาแล้วมาแล้วมาแล้วกุญแจกุญแจกุญแจ เฮ้ย เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ย เร็วรีบหาที่ซ่อนสวยแล้วไงเจ้านั่นมันรู้เหรอว่าเราอยู่ที่นี่อะ อ๋อเงามา เงามาแล้ว อย่านะ เฮ้ยเฮ้ยไปทางไหนอะ อ๋อโหอุปสรรคอุปสรรคมีไว้พุ่งชน
กลับมานะหนูน้อย แค่โดนเขียวสักทีไม่เจ็บหรอกนะ
ใครจะให้แกกินกันเล่าโอ้แล้วขยะก็ตั้งไว้เต็มไปหมดเลยเฮ้ยปล่อยฉันไปเถอะนะ ไม่เอาโอ้ยไม่อยากเล่นใหม่แล้วมันนานโอ้ยเดินตามมาติดๆเดินตามมาอย่างกับบอยแบนด์ไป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  เฮ้ยรีบหนี หนู อย่าช้าอย่าช้า มันตามมาแล้ว อุ้ยข้างหน้ามีแสงไฟอยู่ช่วยด้วยคุณตำรวจช่วยดูด้วย เฮ้ย นี่บ้านเราปะเนี่ย เฮ้ยรีบเข้าบ้านรีบเข้าบ้านรีบเข้าบ้าน yes และแล้วนะคะเราก็กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย โอ้โหนึกว่าจะโดนกินซะแล้วเชียว เฮ้ยแล้วคุณพ่อคุณแม่ไปไหนกันล่ะบ้านเราดูน่าสยดสยองมาก แล้วใครเปิดทีวีอะไรไว้อะ เอ๊ะ นี่มันสุริยุปราคา
เธอได้ยินฉันไหม
ใครอะ นั่นใคร
เธอรู้สึกไหมว่าฉันยังอยู่ใกล้ๆเธอเสมอ
เสียง ไอ้เจ้านั่น มันตามเรามาแน่เลย เราต้องรีบไปบอกตำรวจเรื่องแบบนี้จะปล่อยให้เกิดขึ้นไม่ได้เฮ้ย เฮ้ยอย่า โอ้โห ไม่น่าออกมาเลย โอ้ my god โดน นี่เขาเรียกว่าเสียงหมูสับชัดๆ และก็จบไปแล้วนะคะสำหรับฉากจบแรกของเกม Walk ค่ะ จะบอกว่าเกมนี้เนี่ยมันมี Secret Ending ด้วยนะ นั่นก็คือเราเนี่ยต้องดูทีวีไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เราจะโดนดูดเข้าไปในทีวี ซึ่งจะมีตัวอีกาเนี่ยแหละมาลักพาตัวเราไปตอนจบนะคะ แต่แป้งคิดว่ามันดูภาพมันงงๆ ก็เลยไม่ได้อัดมาให้ทุกคนดูนะ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบเกมนี้นะคะ แล้วก็เกมอื่นๆที่พี่แป้งเล่นมาเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่แป้งด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปกลับบ้านดีกว่า กลับทางเดิม เดี๋ยวเจอผี <laughs> ผมแนะนำให้คุณออกจากห้องนั้น
何？
คุณมันหลุดมันหลุด เฮ้ยเฮ้ย